สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
สื่อในท้องถิ่นรายงานว่าบริษัทกิลเลียส บริษัทยายักษ์ใหญ่ของสหรัฐ อาจยุติการระบาดของโรคเอดส์ได้ หากบริษัทยาดังกล่าวเปิดให้เข้าถึงยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ตัวใหม่ โดยมีการรายงานว่านางวินนี่บันจิมา ผู้อำนวยการบริหารของ ยู เอ็น เอ ไอ ดี เอส และรองเลขาธิการสหประชาชาติ ได้ออกมาเรียกร้องให้บริษัทกิลเลียดร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครั้งใหม่ โดยการอนุญาตให้ผลิตเลนาคาปาเวีย ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสแบบฉีดที่ใช้รักษาผู้ป่วย เอช ไอ วี ปีละสองครั้งโดยให้ทางบริษัทเปิดเผยยาฉีดต้านไวรัสเลนาคาปาเวียให้กับองค์กรระหว่างประเทศที่ได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติ เพื่อให้สามารถจำหน่ายยาสามัญที่มีราคาถูกกว่าภายใต้ใบอนุญาตในประเทศที่มีรายได้น้อยและปานกลางได้ ในขณะที่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ประมาณ สิบ ล้านคนยังต้องได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส แต่มีผู้เข้าร่วมการรักษาดังกล่าวอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านคนโดยยาต้านเลนาคาปาเวียนับว่าเป็นยาที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ซึ่งได้รับการอนุมัติให้ใช้กับผู้ป่วย เอช ไอ วี ในสหรัฐอเมริกา และสหภาพยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีจำหน่ายในราคาประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อปี อย่างไรก็ตามยังมีการทดสอบเพื่อใช้การป้องกันการสัมผัสโรค เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้ติดเชื้อ เอช ไอ วี แพร่เชื้อไวรัสได้ ซึ่งผลระหว่างการมีแนวโน้มที่ดีมาก โดยทาง ยู เอ็น เอ ไอ ดี เอส ยืนยันว่ามีความเป็นไปได้ที่จะยุติ เอช ไอ วี จากการเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของประชาชนได้ภายในปี สองพันสามสิบ แต่ต้องอาศัยผู้นำในการตัดสินใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดสรรเงินทุน ทรัพยากรและสิทธิ เนื่องจากยุโรปตะวันออก เอเชียกลาง และลาตินอเมริกา ยังพบการติดเชื้อใหม่ที่เคลื่อนตัวไปในทิศทางที่ผิดและเพิ่มมากขึ้น